แล้วแป้งหูฟังที่ใช้ตอน ไลฟ์สด ที่ใส่อยู่อะ
Chip terminal is almost ready.
มีคนแอบกินขนม
แหมทีเนี้ยได้ยิน
เอออย่างว่าอยู่
เออได้ยินจริงจับแจ๊บเลยอ่ะ
เออ ที่พูดเป็นการเป็นงานไม่ได้ยินอ่ะเออ
ไอตอนพูดอะเบาเบา <laughs> ไอจับแจ๊บเนี่ยดังมาเลย
เออ ชัดแจ้ง ได้ยินหอดเสียง ไกลหน่อย
เออกระตุกเนี่ย เฮ้ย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 บอด
ฟาร์มก่อนก็ได้ฟาร์มก่อน แต่วันนี้ก็กระตุกกระตุกเล็กน้อยนะแต่น้อยน้อย
กระตุกเหรอ
โอ้กระตุกเยอะเลยอ่ะ
กว่าวันนั้นอ่ะ มันหน่วงพี่หน่วงน้อยๆบนบ้าน ขอละกัน หน่วงแต่ว่าน้อยพี่น้อยกว่าวันนั้นเยอะเลย
อืม
นั้นนั่นหนักจริง
เมารถอ่ะขับรถเมารถอ่ะ
ถ้าสามคุยได้นะตีนี้ฉีดยาแล้ว
คืออะไร คืออะไรป้องกันโควิดหรือพิษสุนัขบ้า
<laughs> น่าจะพิจารณาพี่ ตีนี้ฉีดยาแล้ว
เออ
ของฝั่งของฝั่ง เออเอาดีเอาดี
มันคือการวอร์ม
<laughs> วอวอร์มสลายนั้นเลย
อืม
เฮ้ย
Let's go let's go
อะไร
นี่ ธรรมดาอย่างลำบากเลย
เบอร์สามลงมาเลยครับ
วันนี้ไปเทปมาแล้วล่ะ
จะรอ airdrop ป่ะพี่เดี๋ยว airdrop ก็ลงละ
ตรงไหน
ก็มาแล้วอีกไม่นานหรอก airdrop ลูกเขียวมันลงไปแล้ว เดี๋ยวเอาโหลดแชมพูมา รอเอาโหลด
Airdrop.
เนี่ยมาแล้ว หน้าเราพี่หน้าเราหน้าเราตกหน้าเรา
Airdrop has been delivered.
ตกแล้วเรียบร้อย
มีไง
ข้างหน้าเลยติ
รีบเอารีบไปนะใช่ใช่
โอ้โหหันตูดให้ด้วย
อ้าวแล้วเบอร์สามไปนู่นได้ไงอ่ะเบอร์สามเขามากับผมไม่ใช่เหรอ
จัก
เอ้าแล้วผมขับมากับใครอ่ะผมเห็นเบอร์สามนั่งมา
เอา
กับผมไม่ใช่เหรอ
Revive flight, the revived flight arrive.
เอาตกยังยังไม่ตกเหรอโอ้ยเนาะเกือบมาละ ยังมองหาไอ้โหลดเอาได้อยู่ไหนวะ
กำลังแล้วกำลังแล้ว
Friendly canine unit incoming.
ไป let's go
เฮ้ยรถมารถออกรถรถอยู่ตรงนี้รถอยู่ตรงนี้
มาเลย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  มาเลยมาเลยมาเลย
ตายกูตายกูตาย
ใส่มันพี่ใส่มัน ไปพี่ อาร์ พี จี
อุ้ยอุ้ยจะกระโดดกระโดดไม่ทัน อะไรวะ
Get the dog tags and help.
โอ้ยขับรถติดโทษโทษโทษ
เดี๋ยวถอยออกให้เก็บไม่ง่ายก่อนนะ
ใช่พี่ โอ้ยอย่างเฮียเลยเบอร์สามโทษทีโทษทีขับรถติด โทษทีโทษทีเพื่อน
ไม่เหลือผลสุดท้ายนะ
เหลือสองคนเหลือสองคน
โอ้พี่
พี่เนี่ย
จริง รถไม่มีว่ะ
ได้ได้ไหวโย
Airdrop.
เอ้าชนก้อนหินเหรอ
โอ้ย
เฮ้ย
มันเจ็บมันเจ็บนะมันเจ็บ
อยู่หลังหินนะจ๊ะ
ได้ครับพี่
มันไม่รถอยู่แต่มันกระตุกว่ะ
Airdrop has been delivered.
โอ้เพื่อนโทษทีเพื่อน
ที่ไหนพี่มาได้ปะ
หมายหมายถึง ลูกพี่เหรอ
ใครวะเนี่ย
ไม่ใช่
กด
อ๋อ
พวกมันนะ
เพื่อนมาช่วยดิใครนี่มาร์กเหรอ
มากมาก
อืม
เฮ้ยพี่ต้องเรียกปีเตอร์สิ
แต่ยังบอกมันชิ้นเห็นปะนะ เจ้าจงเป็นมาร์คมาร์คต่อไป
ไม่ชุบแล้วนะ บอกให้
Friendly canine unit incoming.
เก็บได้ป่ะเพื่อน
เรียกมาร์กไม่ชุบ เรียกเรียกมาร์กไม่ชุบแล้วนะ
โดนมา
ถ้าเก็บได้มัน
The revived flight will arrive in one.
มันมันโถมมาทางนี้อยู่มีตัวทางนี้ด้วย
Airdrop has been delivered.
มันยิงใครวะ
อืม หมาไล่ละ
โอเคโอเคผมผมดูหมาอยู่ วางจรวดด้วยนะพี่ระวังนะ โดนพี่โดนโดนโดน โดนไฟเผาอยู่
โลโลผมโล
โอเคโอเค ค่อยๆเล่นนะ
สองตัว
โดนโดนโดนจะไปตัวนึง
ไอตัวนี้น่าจะได้อยู่
น็อกไหมน็อกไหม
ไปพี่
น็อก
ล็อกอีก
น็อกน็
Chip terminal
เดี๋ยว
อก
almost ready.
สวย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 มันโลมันโลจัด
ไป
เดี๋ยวผมไปเอาเพื่อนเอง สวยพี่
เว้ง
สวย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 
โอ้ยระเบิดใครระเบิด
ถูกเพื่อน พี่ระเบิดพี่ถูกเพื่อนขึ้นมาเลย
Dog tag has been scanned successfully. Your team.
เฮ
สวย้ฮะสุดยอด ตีคุณภาพ
Revived. The safe zone is collapsing.
พาเพื่อนตายอย่างเร็วเลยผมอะ ขับรถติดติดติดไอ้เน่นมัน ขับรถติดเฉย
ทางนี้ก็ว่าจะแบบ
โทษทีเพื่อนโทษทีไปด้วยครับไปด้วย
อ้อมอ้อมแล้วก็กระโดดจากรถแล้วก็แอบยิงนะมันรถระเบิดก่อน
ปีเตอร์มา
พูดได้แล้วพี่
เดี๋ยวให้ดอกผม ข้างหลังเพื่อนหลังเพื่อน
เลยโคตรลำบากอะวันนี้ปวดตาแน่นอน
อะไรนะ
เราเพื่อนกันนะ วันนี้ปวดตาน้ำตาแตกแล้วเนี่ย
เอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อน
เพราะอะไร
น้ำตาแตก
กระตุก เราต้องโฟกัสเยอะกว่าเดิมอะแบบไม่เข้าใจปะ
ฮัลโหล
โฟกัส
คุณเบิร์ด
มันเน้นอะ
คุณเบิร์ดสาม
เออ
ขึ้นเร็วครับขึ้นเร็ว
เอ้ยไปแบบเพื่อน
Airdrop has been airdrop. The revived flight will arrive.
ขอ airdrop อีกสักลูกพี่ผมจะเอาหยิบโอเดนมา
เอาลูกเขียวลูกนี้ก่อนเนาะ
เลยพี่เอาเลย ไหนก็ได้เฮ้ยมัน
สีสีชมพูยังไม่ลง
ลูกชมพูติดพอดีอ่ะ
อะไรนะ
ข้างๆเลยพี่อยู่ข้างลูกเขียวเลย
ใช่ไหม ไปทางเดียวกันดิ
ใช่มันอยู่ข้างลูก
จะไปจับยอโซซีโซซี
แล้วก็จะมีคนมาเหมือนเดิม
เออ <laughs> รีบเก็บ ไปไปเก็บคนหนึ่งรถมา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 
มาแล้วเนี่ย ไม่ทันขาดคำ
โอ้มันไปแล้ว
เอาเอาพี่เอา
เก็บได้แบบไม่ใจไกลใคร
ไหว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 เดี๋ยวผมไปรอที่ airdrop
ใครเล่นล็อกฮอ โอเคเพื่อนเล่นล็อกฮอ
เราเพื่อนเรา ฟีนิกซ์มา
มี perk อะไรวะ
เล่นปืนอะไรใส่ให้ถูก perk มา
เฮ้ยเหมือนมีคนมาใช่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 นั่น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 
อ่าพี่ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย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 
สี่เอาสี่จุ่มดิจุ่มดิจุ่มไหมจ๊ะ
ไหนวะ
มอไซค์
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เล่นเหรอ
ปล่อยดีกว่า
ขอผ่านไปก่อนแล้วกัน
มันตามไหม
กลัวที่ไหนแล้วเอามา
มันตามเหรอ
เพื่อนเล่นละครอยู่นะ
มา มา กลัวที่ไหนล่ะเอา ลูกพี่ผมพูดมาอย่างนี้ก็จัดไป
ขี่รถหนี
กลับมาที่ airdrop
ไปเกิดใหม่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 
ไม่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 พี่มันมีอีกที่หนึ่ง โอเคโอเค airdrop airdrop มีเต็มเลย airdrop กลับกลับมาที่ airdrop
เดี๋ยวไปที่ airdrop ก็ได้
กำลังตายกำลังตายจะตายแล้วพี่ low low สองเลยเต็มเลย airdrop อะ low จัด low จัด
เออกำลังไปพี่กำลังไป
ด่วนเลยด่วนเลย airdrop
เอ้ยเอ้ยมีรถมา
ใช่ใช่เต็มเลยสี่ห้าตัวสองตี้บวกกันอยู่เรานี่ตี้แจม
The revived flight will arrive.
ไหนวะมันวิ่งไปไหนวะ
หลังบ้านพี่หลังบ้านหลังบ้าน
โดน อันนี้อะไรอ่ะ
อยู่ในบ้านเขาอยู่ในบ้านเออโดนโดน สวยสวยสวย
เหมือนยังเห็นรอยเท้าอยู่เลย
เยอะนะ
อ๋อ
เยอะนะมาแล้วนะมาเพิ่มนะ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังข้างหลัง
ใช่พี่เต็มเลย หมามาหมามา
เอาหมาใครวะ
หมามา
หมาศัตรู
ไม่หมามาพี่หมามา
หมาได้
โอ้โหมันนัวจริงว่ะมันจัด
ภาพหลอน
เอ้าเฮ้ย
หลอน
อะไรวะทำไมยิงไม่ได้เลยวะ
เพื่อนเล่นละครไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยกลับมาอีกแล้ว
มันยังสู้
ผมวางป้อม เฮ้ยอย่าเพิ่ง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 
เฮ้ยมีสโนว์บอร์ดมา
โอเค
มีสโนว์บอร์ดแล้ว
โอ้ยโดนยิงโดนยิง
ลูกเขียวลงอีกแล้วลูกลูกเขียวลงอีกแล้วแอร์ดรอ
ระวังมันมีสไนนะระวังนะ
Friendly canine unit incoming.
เกียยืนนิ่งนะสไนมา
อยู่เต็นท์นี้อยู่เต็นท์นี้
เอาข้างหลัง
เข้าหลังเข้าพี่หลังเข้าหลังเข้ามันมาหาผมแล้ว
ฝั่งนู้นก็มีนะฝั่งเบอร์ฝั่งเบอร์สีม่วงอ่ะเบอร์สี่
ตรงมาตรงมาเลย ใช่ใช่
ฝั่งเบอร์สองก็มีเกิดใหม่เกิดใหม่มีเกิดใหม่มีเกิดใหม่พร้อม
ฝั่งผมก็มีมาแล้วนะ ใช่ใช่
airdrop มันมาแล้วมันมาแล้ว
โอเค
มันเข้ามานี่แล้ว
อือฮะ ใช่ใช่อยู่กับผม
ตายยัง
ตายไปตายตายตาย
มันมาอีกแล้วมีอีกมีอีกตรง
มีอีกไหมมีอีก
airdrop
มัน ใช่มีตัวล่างเนินอะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรง mark ตรง mark นี่
เอ้ยตรงผมมีพี่
ตายปะตายไปซะ
โอเค
Friendly canine unit incoming.
ตายซะ
ตายไปซะ
Down to the last five teams.
ตาย
เฮ้ยข้างหลังก็มีข้างๆก็มีอีก
หลังต้นไม้ หลังต้นไม้หลังต้นไม้ฟังก่อนหลังต้นไม้ตรง mark เลยเห็นเปล่าต้นไม้ใหญ่ๆอ่ะอยู่หลังต้นไม้เลย
โอเคพี่
เออ
โอเคโอเคตัวเดียวตัวเดียวเป็น snipe เพื่อนกำลังไปชาร์จอ่ะ วิ่งหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้วสเก็ตบอร์ดแล้ว หนีแล้วหนีแล้วหนีออกมานี่แล้ว นี่นี่นี่อันนั้นแหละนะตรงต้มอึ่งอ่ะ สวยเล่นมันตายปะ
สวย
เออสวยเพื่อน
โอ้เพื่อนยิงกดกดพอดี
รถมาอีกพี่รถมา
มาแบบไม่ให้พักเลยนะ
โคตรหนัวอย่างมันเลยนะ
เกมแรกนี่
เออมัน
เอ้ยมันดูเพื่อนเล่นดีอยู่นะ
ไลฟ์จะได้เดือดเดือดหน่อย
สวัสดีครับ จะเล่นไหมวันเนี้ย
ข้างบนข้างบนไปยัดต่อได้เลยนะ
The airdrop is coming.
ตอนนี้ยิงไม่ล้มเลยยิงเจ็บตลอด
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอเคโอเค
Chip terminal is almost.
โดนสองเมตร
ลูกพี่ลูกพี่ขอจุ๊บเม่งนะป่ะขอจุ๊บเม่งหน่อยผมกำลังจะขึ้นไปบนเนิน
ตรงไหนวะ อ๋อโอเคเดี๋ยว
ขอจุ๊บเม่งหน่อยโยนโยนมาเลยอ๋อผมเห็นละ
ตรงนี้นะหลังต้นไม้นี่นะ
สไนสไนหลังต้นไม้อ่าโอเค
Find the hacker.
นี่นี่นี่สไนอยู่นี่
ว่างว่างตีหนึ่ง
โอเคพี่
สวัสดีครับบูมมิ่งบูมมินฟูมิน
สไนอยู่ตรง mark เลย หลังต้นไม้ใหญ่ ถูทีมแล้วถูทีมแล้ว
โอเคมีคนใกล้
อยู่ข้างบนหมดเลยนะ ตีสุดท้าย
ฝั่งไหนฝั่ง airdrop เหรอ
สไนอยู่ตรงต้นไม้ใหญ่ฝั่งนู้นอะ
ใช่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 ผมยิงกดอยู่
ฝั่ง ผมเนี่ยตรงผมเลยพี่ ตรงผมเลย หันหน้ามาทางผมเจอเลย
อืม
มันอยู่ต้นไม้ใหญ่ๆตรงฝั่งตรงข้ามผมเนี่ย
เห็นแต่โดรน
เฮ้ยโอ้โหจะตายจะตายจะตาย ผมลงนะพี่ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้เขาล็อกอยู่เลยเขาอยู่สูงกว่า ตาจะจะตายเองถ้าขึ้นไป
โดนเจ็บเยอะ
ขึ้นไม่ได้พี่ต้องต้องลงมาลงมาลงมา
Find the hacker nearby.
มีคนแฮ็ก
ต้องอาศัยให้วง
โอ้ยไม่โดนไม่ตาย
วงอยู่ที่เรา
what the fuck
มาสโนมาสโนบอร์ดมา
System online.
จะยัดนะ
ครับผมบูมมิ่งขอบคุณที่
ถ้าล้มตัวหนึ่งก็โถมเลยนะ
ให้โอกาสเราทำให้คุณหัวเราะ
เฮ้ยอยู่หน้าผมเลยยิงไม่ได้กดไป
ข้างใน
มีคนมา
โหไม่ทัน
ทักว่า ผมนั่งดูไลฟ์พี่ย้อนหลังทุกวันครับคลายเครียดดี
เพื่อนโดน
Your teammate has been killed.
โอ้ยเพื่อนโดนไปแล้ว
ยิงโดนทิ้งให้แล้วโอ้ไม่ทัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Chip terminal is almost ready.
โอ้วงเราโคตรเสียเลยว่ะ
โดนโดนโดนไปโดนตัวหนึ่งโดนไปนัดหนึ่งเก็บโลจัดเลย ไปรวบกับโดนนัดหนึ่ง
ตีเฉลี่ยจะ
ตีทะเลทำดีมาตรฐาน เฮ้ยสวยต้อมกำลังอ้อม
เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอืม
The safe zone is
โอ้ยเย้ย
โดนไอ้
น็อกตัว
ป้อมกับคนยิงแต่ว่ายิงเพื่อนมันน็อกแล้วล่ะ แลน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 เขาบ้องแลนเขาบ้อง
มัน จะชูเพื่อนบอกพี่ตรงสโมก
โอเคโอเค
เออมันจะชูเพื่อนตรงสโมก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอ้าไม่ทันเหลือหนึ่งหนึ่งเอ้ยเกลือ
ไม่ทันโอ้โห
หมูแหละแม่งโคตรอย่างนี้
และ โดดมาแม่งเอ้ย